จูจุ๊บจูจุ๊บเฮ้ยคนนั้นฉันหมายปองไว้โอ้เอาไปแล้วเฮ้ยอะไรวะนี่โอ้สะพานแตกด้วยไปมันแย่งแฟนฉันไปนี่ต้องสร้างประมาณแบบนี้แล้วก็อ่าไม้ด้านล่างเพื่อความแข็งแรงทนทานสบายแล้วเพื่อนมาอืมฟาดไอ้นักเลงเฮ้ยไม่ค่อยแข็งแรงไม่ว้าจระเข้กิน เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Love Rescue Bridge Puzzle สร้างสะพานช่วยหญิงสาวนั่นเองนะครับผมแม่วันนี้ก็อยู่กับเกมแนวสร้างสะพานไขปริศนากันอีกแล้วนะแต่สำหรับในเกมนี้รู้สึกว่าจะเป็นเกมที่มีเนื้อเรื่องนะครับผมแล้วก็มีตัวละครที่ค่อนข้างมีเอกลักษณ์กันเลยเราจะได้เล่นเป็นเจ้าเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่จะต้องทำการสร้างสะพานในแบบต่างๆนะครับเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายในแต่ละด่านเดี๋ยวเราจะต้องตามหาหญิงสาวกันให้ได้เลยนะตอนนี้ก่อนที่จะเริ่มเล่นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการสร้างสะพานให้แข็งแรงในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะไหนดูซิด่านที่หนึ่งนี่เราจะต้องหยิบอันนี้มาวางไว้ที่ตรงนี้ครับผมจากนั้นก็ไปเลยเพื่อนเฮ้ยอุ้ยด้านล่างมีจระเข้ระวังโดนกินเอ้ยต่อไปก็โอ้โหตรงนี้เราจะสร้างแบบไหนกันดีนะสมมุติว่าเอาเฮ้ยวางผิดอืมลองสร้างแบบมั่วๆไปเลยละกันนะแล้วก็ดูสิเฮ้ยไม่ค่อยแข็งแรงไม่ว้าจระเข้กิน <laughs> นี่เราจะต้องวางโครงให้แข็งแรงประมาณนี้ไปนี่สะพานสุดแข็งแรงเฮ้ยโคตรเสียวอู้ผ่านได้สำหรับตรงนี้โอ้โหท่าทางไม่น่าจะยากนี่จากนั้นก็ค้ำตรงนี้แล้วก็ค้ำซ้ายขวาโอ้โหอย่างกับวิศวกร ดูสิแข็งแรงไหมล่ะเพื่อนยกเยกนิดนึงเย่ผ่านละเพื่อนสี่สิบห้าเหรียญเลเวลที่สองโอ้โหคราวนี้อืมจุดนี้ต้องยึดให้มั่นคงประมาณแบบนี้ครับผมดูแบบ balance กันเลยเพื่อนนี่มีเสาอยู่ตรงกลางอืมโคตรแข็งแรงเลยไปเพื่อนสุดยอดโอ้โหดูทำหน้าสำหรับคราวนี้อืมเราจะต้องยึดที่ตรงหินกันหน่อยเออไปมาตรงกลางก็ยกยกนิดหนึ่งอืมผ่านได้อีกแล้วคราวนี้โอ้โหเริ่มจะยากขึ้นนี่เราต้องวางธรรมดาไปก่อนแล้วก็ประมาณแบบนี้น่าจะได้อยู่เฮ้ยได้อยู่แปลว่าแปลว่าได้ <laughs> แม่สุดยอดนี่ก็คือแฟนสาวของเด็กหนุ่มอืมมีอะไรผ่านกันมาเยอะแยะจนจบการศึกษาในวันที่ยี่สิบเก้าอืมจะเป็นวันที่ครบรอบการคบกันจะให้ของขวัญอะไรกันดีนะให้เป็นแหวนเพชรละกันเพื่อนเอ๊แต่ว่าก็ต้องใช้เงินฉันไม่มีเงินเฮ้ยไปขุดแร่กันดีกว่าจะได้เพชรโอ้โห ฮ้ยคิดจะขุดแร่เอาเองเลยนะไปสร้างสะพานไปเก็บ ที่ขุดแร่เฮ้ยจึ๊บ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 อุ้ยเดินแบบเสียวๆเอ้ยสุดยอดมาได้ที่ขุดแร่มาแล้วเพื่อนเรากำลังจะเดินทางไปขุดแร่งั้นเหรออืมตรงนี้เราจะต้องค้ำที่ตรงไหนกันดีแบบนี้งั้นเหรออ่าน่าจะได้เพื่อนโอ้โหโอ้โหเฮ้ยมาวางถูกจุดแม่รอดตายครับผมพลาดไปทีนี่ถึงตายแน่นอนมาคราวนี้ค้ำสามจุดเออไป อุ้ยสยองแม่ไม่อยากโดนไอ้เข้งาบนี่เดินทางมาถึงถ้ำโอ้โห เฮ้ยได้เวลาการขุดแร่ครับผมมาดูสิปิ้วปิ้วเฮ้ยสุดยอด ขุดแร่ลงมาให้หมดมาปั๊บปั๊บเย่ โอ้โหร่ำรวยแล้วมั้งสำหรับคราวนี้ สะพานต้องการแค่ไม้ท่อนเดียวเฮ้ยสไลด์ลงเออแม่เป็นสะพานที่อันตรายนี่ไม่ยากครับผมคราวนี้ก็เนินขึ้นมาดูซี่ชิวๆโอ้โห สำหรับคราวนี้ใช้ไม้สองท่อนแบบนี้หรือเปล่าน่าจะใช่มาลงแล้วก็ขึ้นโอ้โหไม่ตายเย่เรียบร้อยสี่สิบห้าเหรียญเหมือนเดิมเอาละวันที่ยี่สิบเก้าฉันมีแหวนเพชรแล้วสุดยอดอืมเก็บไว้เซอร์ไพรส์แม่นึกหน้าดีใจไม่ออกเลยนะอู้เจอแล้วแฟนสาวนี่แหวนเพชร จูจุ๊บจูจุ๊บเฮ้ยคนนั้นฉันหมายปองไว้โอ้เอาไปแล้วเฮ้ยอะไรวะนี่โอ้สะพานแตกด้วยไปมันแย่งแฟนฉันไปโอ้โห ไอ้นี่มันเอาแฟนของเราไปแอบเราจะต้อง รีบสร้างสะพานให้แข็งแรงกลับมาเหมือนเดิมมาโอ้ แค่นี้ไม่มีปัญหาแล้วก็อุ้ยมีอาวุธอยู่ที่ด้านหน้าต้องไปเก็บอาวุธเพื่อจะฟาดเจ้านี่นี่ผมเออไปเลยเพื่อนได้ไม้ ไม้อะไรก็ไม่รู้คราวนี้เป็นสะพานที่ค่อนข้างจะล้ำหน้าดูนี่ต้องสร้างประมาณแบบนี้แล้วก็อ่าไม้ด้านล่างเพื่อความแข็งแรงทนทานเฮ้ยมีจุดยึดน้ำหนักด้านบนสบายแล้วเพื่อนมาอืมฟาดไอ้นักเลงป่ะเรากลับกันเถอะจูจุ๊บจูจุ๊บช่วยแฟนสาวสำเร็จแล้วโอ้ยมันยังไม่จบเอ้ามันเอาโอ้โหบอลลูนทำให้เราขึ้นฟ้าไปแล้วเพื่อนเอ้ยไอ้นี่มันต้องโดนโอ้โหคราวนี้เราต้องใช้บอลลูนในการค้ำให้อ่าสะพานนี่รับน้ำหนักได้ครับผมไม่มีเสาใช้บอลลูนแทนเฮ้ยได้อยู่แล้วก็คราวนี้นี่บอลลูนสองจุดอืมไม่เห็นจะยากเอ้ยเอ้ยรับน้ำหนักหน่อยโอ้โหเกือบตกสำหรับคราวนี้สมมุติว่าเอาไม่ได้แป๊บหนึ่งต้องวางไม้ไปก่อนปั๊บปั๊บโอ้โหถ้าวางแบบซีซัวมั่วซั่วประมาณแบบนี้รับน้ำหนักจะได้หรือเปล่าเอ่ยไหนดูซิไม่น่าจะรอดเฮ้ยอย่าบอกนะก็ยังได้ แม่บอลลูนนี่รับน้ำหนักดีจริงๆจริงๆน่าจะไปค้ำที่เสาด้านข้างนะไม่ควรมาค้ำแบบนี้อุ้ยคราวนี้จะเป็นยังไงเอ่ยเอ้าสะพานแตกต้องมีการถ่วงน้ำหนักอย่างนั้นเหรออ๋อบอลลูนนี่มันลอยสูงเกินสำหรับคราวนี้ปั๊บเข้าไปแล้วก็ถ่วงตรงนี้ครับผมอ่าโอ้ยน้ำหนัก balance กำลังดีนี่ผ่านละเพื่อนแล้วก็คราวนี้ถ่วงน้ำหนักให้ครบๆอืมไปเลยเพื่อนโอ้โหแทบไม่ต้องใช้คำใบ้แม่ผ่านแบบชิวๆเกมนี้แม่เล่นเกมนี้จบไปสร้างสะพานได้เลยนะเฮ้ยเปลี่ยนให้กลายเป็นบอลลูนแบบธรรมดาแล้วกันอืมเป็นไงโอ้โหผ่านได้อยู่คราวนี้ก็นี่ถ่วงตรงกลางไปเลยเพื่อนเฮ้ยดึงเอาไว้โอ้โห ไม่ตายก็ยังดีโอ้โหคราวนี้เราจะต้องเดี๋ยวผมอ่าถ่วงตรงนี้แล้วก็อันนี้ถ่วงไปเพื่อน้ำหนักที่ balance ได้ไหมเอ่ยได้ด้วยแม่โคตรเซียนโคตรเก่งลองกลับบ้านดูสินี่มันยังไม่ปลดล็อกพวกเสื้อผ้ากับเฟอร์นิเจอร์เฮ้ยก้อนหินมาตอนนี้เราจะต้องมาปลดผนึกก้อนหินหล่นใส่หัวโอ้โหไอ้นักเลงเอื้อสลบไปแล้วเรียบร้อยเฮ้ยนักเลงโดน ยู เอฟ โอ ดูดไปเฮ้ยเอเอเลี่ยนจับแฟนสาวไปแล้วโอ้โหมีการทะลุมิติเฮ้ยอะไรนักหนากับแฟนเราวะเนี่ยคราวนี้เราจะต้องสร้างสะพานเพื่อเชื่อมเข้าประตูมิติอืม teleport เอ้ยแบบนี้ก็มีเอสำหรับคราวนี้อ่าน่าจะต้องสร้างประมาณนี้ครับผมปุ๊บทะลุมิติแล้วก็โผล่มาแล้วอืมใช้ได้สำหรับคราวนี้เอาไม้ไว้ที่ตรงนี้อย่างนั้นเหรอเฮ้ยเก็บไม้กลับมาได้อ๋อวางไปที่ตรงนี้เออแล้วก็ค้ำด้วยไม่งั้นตกไปตายเฮ้ยทะลุ teleport อืมสุดยอดเฮ้ยเอเอเลี่ยนมาแกโดนแน่เราจะต้องนี่ตรงนี้มาทะลุมิติด้านล่างขึ้นไปสู่ด้านบนออกมาเลยอืมชิวๆต่อไปก็ตรงนี้แล้วก็มาได้หรือเปล่าดูสิเฮ้ยผ่านไปได้บอลลูนอันนี้ก็มั่นคงได้ไม้มาอีกแล้วเพื่อนถ่วงน้ำหนักที่ตรงนี้แล้วก็มีบอลลูนอืมตรงนี้ละกันไม่มีเสาเออเชื่อมไป ขอไปฟาดเจ้าเอเลี่ยนกันหน่อยอุ้ยอุ้ยสะพานเออแข็งแรงเฮ้ยตายซะเถอะเอเลี่ยนจับแฟนสาวหัวหลุด <laughs> ชอบเกมนี้ไหมเอ่ยถ้าชอบก็สามารถไปให้ดาวกันได้นะดอนที่สิบเอ็ดคราวนี้ก็เป็นการผ่านแบบชิวๆอืมแบบนี้โอ้โหเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดแล้วนะนี่เอาไม้ไว้แบบนี้ฟราบลองดูเฮ้ยไม่ได้ไอ้เข้เขมือบอืมนานๆทีให้อาหารจระเข้เดี๋ยวผมปั๊บปั๊บไม่มีเสาก็ต้องเป็นประมาณแบบนี้แหละโอ้ยไม้เกือบหักแล้วก็คราวนี้ต้องถ่วงแล้วก็บอลลูนไว้นี่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ใช่อันนี้เฮ้ยจ๊บอ่าแล้วก็อีกอันนึงตรงนี้เฮ้ยยกเยกโอ้ยอุ้ยหลุดเฮ้ยเหล็กหลุดไปแล้วเกือบตายครับผม <laughs> เลเวลสิบสองทำยังไงกับตรงนี้ได้เอ่ยอ่าตรงนี้โอ้โห ก็ว่าไม่มีทางให้เดินอืมผ่านด่านที่หนึ่งจากนั้นก็นี่ผมต้องใช้ไม้ค่อนข้างจะเยอะเฮ้ยจะป๊าบไม่ใช่สิอ่าประมาณแบบนี้โอ้โห แม่คิดอะไรให้มันยากเฮ้ยดูสิทะลุด้านบนฟราบอืมลงมาด้านล่างเฮ้ยไม้จะหลุดโอ้โห เฮ้ยเล่นไปเล่นมาก็เริ่มจะมีความยากขึ้นเล็กน้อยนะนี่แล้วก็ไม้อันนี้ฟับอ่าอืมตรงนี้ละกันเฮ้ยอย่าล่วงนะเพื่อน ไหวหรือเปล่าโอ้ยอุ้ยน้ำหนักอืมเกือบตายด่านที่สิบสามตอนนี้ก็ยังไม่มีเนื้อเรื่องใหม่ขึ้นมานะเฮ้ยเสาค้ำที่หายไปนานโอ้โหได้กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งอืมรู้สึกอุ่นใจเอาละคราวนี้โอ้โหค้ำตรงนี้แล้วก็ตรงนี้บอลลูนก็ตรงนี้ไป ปั๊บปั๊บปั๊บอืมเออได้อยู่สำหรับด่านนี้ก็อืมไม่เห็นจะยากปั๊บปั๊บแล้วก็ค้ำที่ตรงนี้ไป โอ้โห ชิวๆเฮ้ยค่อยๆเดินอืมจะให้เล่นไปถึงไหนกันนะถึงจะมีเนื้อเรื่องใหม่อาจจะเป็นเลเวลยี่สิบโอเคนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยรับรองเลยว่าเป็นอะไรที่สนุกสนานอย่างแน่นอนเลยนะเกมนี้ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการแนะนำเกมสนุกๆในคราวหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ